โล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 โอเค นี่กูอัดแล้วแน่นะ อ่ะ โอเคครับ อ่ะเร่งไมค์เสียงดังขึ้นมาอีกสักนิดหน่อย โอเค เอ้า เพลง เริ่ม เฮ้ยจะ ทุย ไม่ใช่นะครับ แหม อ่า เข้ากับบรรยากาศ เอาละครับ ผมก็ต้อง อันนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ คลิปที่ร้อยนะฮะ ครับ บางท่านอาจจะแบบ เอ่อ คลิกกันไปปุ๊บ อาจจะเห็น อ้าว หนึ่งร้อยวิดีโอแล้วทำไมเพิ่งมาทำอ่ะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คือ channel ผมมันมีบั๊กอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงที่ว่า เออ กูดูเองไลฟ์เองคืนเคงดีนะฮะ <laughs> นะครับ ตรงที่หนึ่งร้อยวิดีโอก็คือมีครั้งนึงที่ผมอัพไปปุ๊บ แล้วก็มัน มันไม่โอ มันไม่ใช่อ่ะ เออ ก็เลยลบไป อ่า ยังไงนะครับทีนี้ แต่มันก็ยังขึ้นแบบค้างเลยเนี่ยนะฮะ ก็จริงๆแล้วก็คลิปเนี้ยครับ คลิปที่หนึ่งร้อยนะฮะเนี่ย จริงๆมีแค่เก้าสิบเก้าคลิปนะครับ หนึ่งคลิปที่กำลังจะอัพเนี่ย คลิปที่หนึ่งร้อยนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์ถึงจะมี dislike มาบ้าง ขอขอบคุณทุกวิว ที่แบบดูผมจนถึง สองพัน ครั้ง และขอขอบคุณทุก Subscribe ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ทำคลิปขอบคุณนี่แหละครับ ก็ อ่า อ่า นี่ก็เป็น Facebook ของผมเองนะฮะ มีอะไรก็มาสอบถามกันได้ครับ คือว่า คือช่วงนี้ผมก็ทำอยู่สอง channel นะ อืม แล้วก็ channel นี้ อื้อหือ เพลงแม่ง แบบว่าใช่เลยอ่ะ เนี่ยฮะ ผมก็ช่วงที่ไม่ค่อยได้อัพคลิปก็มาทำอีก channel นึงนะฮะ อ่า ผมก็ทำอยู่สอง channel นะครับผม ก็ อืม ขอขอบคุณทุกไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ ก็และทุกวิวนะฮะ ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ